สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูทรายอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย แบบทดสอบที่ครูทรายส่งให้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูแอบดูคะแนนของนักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่ทำคะแนนออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชมนะคะลูก แสดงว่าเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบใช่ไหมคะ ดีมากเลยค่ะลูก และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาขึ้นสระตัวใหม่อีกแล้ว แต่จะเป็นสระอะไรนั้นคุณครูจะยังไม่บอก เดี๋ยวเรามาเรียนกันในคลิปนี้ แต่ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกเสริมทักษะขึ้นมา ตามด้วยดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็สีค่ะ ถ้านักเรียนเตรียมพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มีใครคือสระอะไรนะคะ คือสระไอนั่นเอง สระไอไม้มลาย เขามีชื่อเรียกว่าสระไอไม้มลาย จำให้ดีนะคะ จำให้ดีนะคะลูก เพราะว่าสระที่คุณครูจะสอนในวันนี้ ก็มีชื่อเรียกสระไอเหมือนกัน แต่จะเป็นสระไอไม้ม้วน จะเริ่มแตกต่างกันแล้วนะ แต่จะมีเสียงเหมือนกัน สระไอ อ่านว่าไอ สระไอ เป็นสระเสียง เป็นสระเสียงอะไรนะคะ สระไอ เป็นสระเสียงสั้นนั่นเอง เขียนอยู่จุดๆๆพยัญชนะต้น เขียนอยู่ตรงไหนคะ สระไอไม้มลาย เขียนอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนั่นเอง เช่นคำว่า ไป ไฟ แล้วก็ไหนั่นเองค่ะลูก ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ สระไอ อ่านว่าไอ สระไอ เป็นสระเสียงสั้น เขียนอยู่หน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่า ไป ไฟ ไห ค่ะลูก เรามาฝึกอ่านสระไอกันเนาะ เรามาทบทวนอ่านย้ำๆซ้ำๆ เด็กๆจะได้อ่านได้แล้วก็อ่านคล่องๆนะคะลูก กอไอไก อไอไอ มอไอไม ปอไอไป หอไอไห ขอไอไข ถอไอไถ คอไอไค อไอไต จอไอใจ ชอไอชัย ฟอไอไฟ หอไอไห ดอไอได พอไอไพ อไอใน ยอไอใย บอไอใบ ทอไอไท ฝอไอไฝ งอไอไง รอไอไล ยอไอใย ลอไอไล พอไอไพ เห็นไหมคะว่าคำที่เราฝึกอ่านเมื่อสักครู่นี้ เป็นคำกี่พยางค์เอ่ย เก่งมากเลยค่ะลูก เป็นคำหนึ่งพยางค์นั่นเอง เพราะว่ามีหนึ่งเสียงใช่ไหมคะหนึ่งเสียงเราก็จะเรียกว่าหนึ่งพยางค์ พยางค์นะคะ คือหน่วยเสียงที่เล็กที่สุด เราจะเรียกว่าพยางค์นั่นเองค่ะลูก เรามาดูคำสองบรรทัดนี้กันบ้าง ทออำทำ มอไอไม ทำไม เด็กๆลองเดาสิคะว่าคำว่าทำไมเนี่ย เป็นคำกี่พยางค์เอ่ย เป็นคำสองพยางค์นั่นเอง เพราะว่ามีสองเสียงใช่ไหมคะลูก นักเรียนลองชูนิ้วขึ้นมา แล้วพูดคำว่าทำไม ทำไม เห็นไหมคะ ว่ามีทั้งหมดสองเสียง เราถึงเรียกว่าสองพยางค์นั่นเองค่ะลูก พอจะเริ่มเข้าใจกันบ้างหรือยัง ในเรื่องของพยางค์ งั้นเรามาฝึกอ่านคำต่อไปเลยค่ะ ปอไอไป หอนอไอไหน ไปไหน ต่อไปค่ะลูก ออะอะ ลอไอไล อะไล ทอเอียนอเทียน ขอไอไข เทียนไข ต่อไปค่ะ ตออะตะ บอไอใบ ตะไบ คำสุดท้ายนะคะ รอเอเล รอไอไร เรไร เห็นไหมคะว่าคำที่คุณครูอ่านเมื่อสักครู่นี้ ก็มีทั้งหมดสองพยางค์เหมือนกับคำแรกเลยค่ะลูก เหมือนคำว่าทำไมเนี่ยค่ะ นี่นะคะเขาจะเรียกว่าคำสองพยางค์เห็นไหมคะว่าจะแตกต่างกันแล้ว เห็นไหมคะ หวังว่าเด็กๆน่าจะเริ่มแยกออกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนสไลด์ต่อไปกันเลย และสระที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือสระไอไม้ม้วนนั่นเอง จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลูก จะแตกต่างกับสระไอไม้มลายนะ ถึงแม้ว่าเสียงจะเหมือนกัน แต่รูปแล้วก็การเขียนจะเขียนแตกต่างกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่า สระไออ่านว่าไอ สระไอเป็นสระเสียงสั้น เขียนอยู่หน้าพยัญชนะต้น เช่น ใน ใจ ใบ เห็นไหมคะว่าสระไอเนี่ย เขียนแล้วก็มีเสียงเหมือนกับสระไอไม้มลายเลย แต่จะแตกต่างกันตรงไหนคะลูก ตรงรูปของสระนั่นเอง และในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเทคนิคการจำสระไอไม้ม้วนมาให้เด็กๆจำนะคะลูก ถ้าเด็กๆท่องบทประพันธ์คำนี้เหล่านี้ได้นะคะ เด็กๆก็จะใช้สระไอไม้ม้วนได้อย่างถูกต้อง ไม่ต้องไปสับสนว่าคำนี้ใช้สระไอไม้มลายหรือว่าสระไอไม้ม้วนเพราะฉะนั้นเรามาฝึกท่องกันดีกว่าค่ะลูก ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอเห็นไหมคะว่าคำที่เขาใส่สีแล้วก็ขีดเส้นใต้จะเป็นคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ มีคำว่าใหญ่ คำว่าใหม่ คำว่าให้ คำว่าไพ้และก็คำว่าใช้นั่นเองค่ะลูก อันนี้คือข้อสังเกตนะคะ เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านบทประพันธ์นี้ให้ได้นะคะลูก เด็กๆจะได้จำได้นะคะลูก อีกหนึ่งรอบนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วน จำจงดีเด็กๆนะคะจะต้องไปฝึกท่องบทประพันธ์บทนี้ให้ได้นะคะลูก เพราะว่าถ้าเด็กๆจำได้เด็กๆก็จะใช้สระไอไม้ม้วนอย่างถูกต้องนั่นเอง ไปฝึกใช้ไปฝึกอ่านมานะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยจำมาตั้งแต่ตอนอยู่ป.1 เหมือนหนูเลยลูก จนตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่เลย เพราะว่าคำเหล่านี้คือคำที่เราใช้เขียนในชีวิตประจำวันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบเนาะจะได้จำได้ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี ตรงคำว่า 20 ม้วน แสดงว่าคำที่เราใช้เขียนสระไอไม้ม้วนเนี่ยมีทั้งหมด 20 คำเท่านั้นเองค่ะลูก เด็กๆจำคำ 20 คำเหล่านี้ เด็กๆก็จะเขียนคำเหล่านี้ที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนได้อย่างถูกต้องแล้วค่ะ คราวนี้ เรากัน แล้วค่ะเนาะเพราะว่าเด็กๆจะต้องเขียนสระไอไม้ม้วนให้ถูกต้องนะคะ วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วนก็จะเขียนเหมือนกับสระไอไม้มลายเลย จะแตกต่างกันตรงหางตรงนี้นะคะลูก เรามาดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ เขียนหัวก่อนนะคะ เขียนหัวให้กลมๆ ลากขึ้นไปแล้วก็ม้วนอย่างนี้นะคะลูก เห็นไหมคะว่าเขียนหัวแล้วก็ลากขึ้นไปเหมือนกับสระไอไม้มลายเลย แต่จะไม่เหมือนกันตรงหางนะคะ หางสระไอไม้มลายจะเป็นยังไง จะเป็นแฉกลงมาใช่ไหมคะ อย่างนี้ เราจะเรียกว่าสระไอไม้มลาย ส่วนตัวนี้เราจะเรียกว่าสระไอไม้ม้วน จะแตกต่างกันแล้วนะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออกนะคะลูก ทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วน เขียนหัวก่อนค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ โค้งเป็นไม้ม้วน ที่เขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วน เพราะว่าตรงนี้ตรงหางเนี่ยมันม้วนนั่นเองค่ะลูก เขาถึงเรียกว่าสระไอไม้ม้วนนั่นเอง คราวนี้เด็กๆเริ่มเขียนได้แล้ว เริ่มรู้จักวิธีการเขียนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนสระไอไม้ม้วนกันจริงๆเลยค่ะ เปิดไปในหน้าที่ 45 นะคะลูกกันจริงๆแล้ว เด็กๆนะคะก็เขียนสระไอไม้ม้วน เติมลงไปหน้าพยัญชนะต้นเลย ตรงนี้นะคะลูกเติมลงไปเลย สระไอไม้ม้วน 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 เติมลงไปทุกตัวของผึ้งเลยนะคะ เมื่อเราเติมเสร็จแล้วเราก็มาฝึกอ่านกันค่ะลูก ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ จอไอใจ ดอไอได ตอไอไต บอไอใบ ชอไอชัย สอไอใส นอไอใน หอไอไห ยอไอใย เมื่อฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีตัวผึ้งน้อยตัวนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ เรามาดูการบ้านหน้าต่อไปกันดีกว่าค่ะ การบ้านหน้าที่ 46 นะคะ เขาบอกว่าอ่านและคัดคำจากภาพเหมือนเดิมเลยค่ะลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านก่อนแล้วค่อยมาคัดคำ เรามาดูคำแรกเลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ จอไอ จอไอใจนั่นเองค่ะลูก ฝึกอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ยอไอ ใย หอไอไหไม่โท ให้ค่ะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ต่อไปค่ะลูก บอไอใบ นอไอใน นออานา ในนา เมื่อนักเรียนฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ คัดคำเหล่านี้ค่ะ ลงไปในเส้นบรรทัดนี้ได้เลย เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบายสีเด็กๆ3คนนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านหน้าที่ 47 ค่ะลูก เขาบอกว่าเขียนพยัญชนะแทนภาพแล้วเขียนเป็นคำ หน้านี้เหมือนที่เราเคยทำกันมาตอนสระอากับสระอี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะลูก เขาให้สระไอไม้ม้วนมา แล้วก็รูปใบไม้ตามด้วยรูปช้างแล้วก็สระอา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาถอดรหัส รูปภาพกันก่อนค่ะลูก รูปใบไม้ก็คือตัวอะไรคะลูก ตัว บอใบไม้นั่นเอง ส่วนรูปช้างก็คือตัวชอช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เอาคำนะคะ พยัญชนะแล้วก็สระเหล่านี้นะคะ มาเขียนเรียงกันในก้อนเมฆนี้เลยค่ะ ก็จะได้คำว่าใบชานั่นเองค่ะลูก บอไอใบ ชออาชา ใบชา คราวนี้ เรามาฝึกทำเองกันและ ข้อ1ค่ะ เขาให้รูปเด็กมา เขาให้รูปเด็กมาลูก แล้วก็สระอี ตามด้วยสระไอไม้ม้วน แล้วก็รูปจาน เพราะฉะนั้น เราจะต้องเติมคำว่าอะไรลงไปในก้อนเมฆคะลูก ดอ รูปเด็กก็คือตัวดอเด็ก ส่วนรูปจานก็คือตัวจอจานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำในก้อนเมฆว่าดีใจนั่นเองค่ะลูก มาดูข้อ2 เขาให้สระไอไม้ม้วนแล้วก็รูปหนู แล้วก็รูปหนูแล้วก็สระอา เพราะฉะนั้นรูปหนูคือตัวอะไรคะ คือตัวนอหนูนั่นเอง เราก็เอาคำเหล่านี้นะคะ ถอดคำที่เราถอดรหัสภาพมาเนี่ย มาใส่ลงในก้อนเมฆก้อนนี้ ก็จะได้คำว่าในนา นั่นเองค่ะ คุณครูเฉลยให้ฟังแล้วนะ เด็กๆฝึก เขียนลงไปเลยนะคะคำว่าในนากับดีใจค่ะลูก ต่อไปข้อ3 เขาให้รูปหนูมาอีกแล้วค่ะลูก แล้วก็รูปเรือ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะถอดรหัสภาพได้เป็นคำว่า ในรูใช่ไหมคะลูก เขียนลงไปเลยลูกคำว่าในรู เหลือ3ข้อสุดท้าย เหลือ3ข้อสุดท้าย คุณครูให้เด็กๆไปฝึกทำเองนะคะ เด็กๆจะได้ทำได้จะได้ฝึกคิดนะคะลูก ไม่ยากเลย 3ข้อนี้ จิ๊บจ้อยสำหรับนักเรียนมากเลย เดี๋ยวเรามาดูการบ้านหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 48 ค่ะลูก เขาบอกว่า อ่านบทร้อยกรอง แล้วขีดเส้นใต้คำผสมสระไอไม้ม้วน และเขียนคำลงในช่องว่าง บทร้อยกรองเหล่านี้ก็คือที่คุณครูสอนให้นักเรียนอ่านไปเมื่อต้นคลิปใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึง ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจ เอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่อง อย่าละเลี่ยง 20 ม้วน จำจงดี แสดงว่าคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนมีกี่คำคะลูกคุณครูบอกไปแล้ว มี 20 คำนั่นเอง เมื่อเราอ่านบทร้อยกองบทนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน เด็กๆลองฝึกไม้ม้วน ก็ขีดไปเลยค่ะลูก มีคำว่าใหญ่ คำว่าใหม่ คำว่าให้ คำว่าไพ่ แล้วก็คำว่าใช้นั่นเองค่ะลูก เด็กๆฝึกเขียนฝึกขีดเส้นใต้ไปเลยค่ะ คำไหนที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน นำไม้บรรทัดนะคะ มาขีดเส้นใต้ไปเลยค่ะลูก เมื่อเราขีดเส้นใต้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่เราขีดเส้นใต้เมื่อสักครู่เนี่ย มาเขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเลยค่ะลูก เขียนกรอบละ1คำนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะลูก เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ฝึกอ่านบทร้อยกองบทนี้อีกหนึ่งรอบเนาะ เด็กๆจะได้จำได้ว่าคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนเนี่ย มี 20 คำและมีคำว่าอะไรบ้าง ฝึกอ่านนะคะลูก อย่าลืมนะ ต่อไปค่ะลูก การบ้านหน้าที่ 49 วันนี้การบ้านจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราเริ่มเรียนกันเยอะเยอะขึ้นมาแล้วเนาะ เขาบอกว่าโยงภาพกับประโยค เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมาดูภาพก่อน ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพกบ ภาพกบอยู่ไหนคะ อยู่ในสระบัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาดูซิว่า กบอยู่ไหนเอ่ย ในรูปเนี้ยที่มันสื่อสารเกี่ยวกับกบ นี่ไงคะลูก กบอยู่บนใบบัว เพราะฉะนั้นเด็กๆโยงเส้นมาเลย โยงเส้นมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่2 รูปปูค่ะลูก ปูอยู่ในนา ลองมาดูซิ คำไหน ที่มันสอดคล้องกับรูปนี้ คำนี้ลูก ในนามีปู สระเหล่านี้นี่ สระเหล่านี้ เราเรียนผ่านมาหมดแล้วใช่ไหม สระอา สระอี สระอู เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเริ่มอ่านได้แล้วนะคะ เราก็โยง คำนี้มาหารูปนี้เลย ต่อไปค่ะลูก มาดูรูปนี้ รูปคนกำลังยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย ยืนอยู่ที่นาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูซิคำไหนเกี่ยวกับคำว่านาบ้าง เจอคำนี้และเจอคำนี้และ ตาไปในนา เพราะฉะนั้นนักเรียนก็โยงภาพมาเลยค่ะลูก คุณครูขยักไว้เหลือให้2ข้อ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำเองได้เลยค่ะลูก ต่อไปค่ะ การบ้านหน้าที่ 50 นะคะ ข้อ 6 เขาบอกว่าอ่านเรื่องแล้วตอบคำถาม เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะจะต้องมาอ่านเรื่องก่อน แล้วจึงไปตอบคำถามนะคะ อาดีใจ อาไปหาตา ตาอยู่ในนา ในนามีปลา ปลามีตาใส อาเขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกทำไม เขารู้สึกดีใจ แล้วเขาก็ไปหาใครคะลูก เขาไปหาตา แล้วคุณตาคนเนี้ยอยู่ในไหนนะลูก อยู่ในนา อยู่ในนานะคะ แล้วในนามีอะไรคะลูก มีอะไรคะ มีปลานั่นเอง ปลามีตาที่ทำไม มีตาที่ใสนั่นเองนะคะ ตาของปลาก็จะใสนะคะลูก เป็นใส นักเรียนลองสังเกตปลาที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาทำกับข้าวนะคะ มันจะมีดวงตาที่ใสวาวนั่นเองค่ะลูก เรามาดูข้อหนึ่งกัน เขาถามว่าใครดีใจคะลูก ใครดีใจ อาดีใจใช่ไหมคะ ก็เอาคำว่าอามาใส่ลงไปในกรอบนี้เลย ต่อไป อาไปหาใครคะลูก ไปหาใครเอ่ย ไปหาตานั่นเองก็คำว่าตามาใส่ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 คุณครูนะคะจะให้นักเรียนฝึกทำเองค่ะ ดูข้อ 3 นะคะ ตาอยู่ที่ไหน ตาอยู่ที่ไหนนะ คุณครูไม่บอกนักเรียนตอบเองนะคะลูก ปลาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน เราเอาคำตอบมาใส่ ปลา ตาของปลาเป็นอย่างไรคะ คำตอบมาใส่เลยค่ะลูก เมื่อตอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้แล้ว สรุปความรู้ความเข้าใจจากคำผสมสระไอ หน้านี้ไม่ยากเลยเด็กๆฝึกทำมาทุกแบบฝึกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะลูก สระไอเป็นสระเสียงอะไรนะ เติมลงไปเลยค่ะลูก สระไอเขียนอยู่ตรงไหนของพยัญชนะต้นนะคะ เด็กๆก็เติมลงไปเลยค่ะลูก เห็นไหมหน้านี้ไม่ยากเลย เด็กๆทำได้อยู่แล้ว ทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคไหมคะ เห็นไหมคะว่าการบ้านของเราไม่เยอะเลย มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอง เพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กนะคะ ตั้งใจทำงาน และก็ระบายสีให้สวยที่สำคัญนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำแล้วก็จำสระให้ได้นะคะลูก สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูทรายก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำการบ้าน แล้วก็ฝึกอ่านคำแต่ละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ